สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านศิลานะฮะตลาดโบเบสัญจรศิลานะครับวันนี้จะพามาดูร้านไข่นะครับ ร้านไข่ไก่นะครับนี่นะฮะร้านนี้นะครับ เจ๊จี๊ด ไข่สดนะฮะจำหน่ายไข่สดนะครับ มีทั้งปลีกทั้งส่งนะฮะนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ 0629419840 นะฮะ นี่นะครับร้านนะครับ จำหน่ายไข่ไก่สดนะฮะมีทุกเบอร์ทุกขนาดแล้วแต่จังหวะที่จะสั่งบริษัทมาได้นะครับนะฮะ แล้วก็จะมี นี่นะครับ เป็นหมูนะครับ อันนี้หมูอะไรหมูกันหมู
หมูกระทะอันนี้เป็นหมูพริกไทยดำมีหมูนุ่มมีหมูหมักงา
จับ นะครับ
แล้วเป็นสามชั้นสไลด์
นะครับก็จะมีให้นะครับอันนี้เป็น
อันนี้คือสามชั้นสไลด์ ตัวนี้สามชั้นสไลด์ของ CP
ของบริษัท CP เลยนะครับ CP นะฮะไข่ไก่ก็เหมือนกันนะครับ ไข่ไก่ของ CP จะมีนะครับ
ตรา CP เลยค่ะ
จะแบบนี้เลยนะฮะสวยๆเลยนะครับ ก็บางครั้งก็จะปั๊มโลโก้ของบริษัท CP นะครับ นะฮะ คุณจี๊ดนี่เป็นเจ้าของตลาดที่นี่นะครับแล้วก็เป็นพี่สาวผมด้วยนะฮะ แล้วก็ ดูแลนะครับตลาดกกทร ทุกสาขานั่นแหละฮะดูแลเหมือนกันหมดเลยนะครับก็จะมีวันพุธนะครับหลักๆก็จะอยู่วันพุธนาง่ว
วัดประกานาง่ว
นะครับ วัดโพกลางนาง่วนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็บ้านกลางนะครับบ้านกลางโรงพักบ้านกลางในโรงพักเลยนะฮะแล้วก็ ท่าขามนะครับวัดท่าขาม แล้วก็ไปเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นี่เจอกันที่บ้านล่องบงนะครับวันอาทิตย์นะฮะก็จะดูแลกันสลับกันนะครับเดี๋ยวมีน้องชายอีกวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยให้ถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ขายอะไรนะครับคือพี่สาวจะขายไข่เป็นหลักนะครับ ขายไข่เป็นหลักนะฮะแล้วก็จะมี พวกหมูกระทะนะฮะหมูกระทะติดมานะครับก็จะมีหลายยี่ห้อบางทีได้ของบริษัทอะไรมาก็จะเอามาขายนะครับนะฮะก็จะเจอกันทุกวันนะครับนะฮะวันจันทร์นี่ก็จะเจอกันอยู่ที่บ้านศิลานะครับบ้านศิลาวันอังคารไปเจอกันอยู่ที่สามแยกกกทรนะครับ
หมูกระ
วันพุธนะครับเจอกันที่วัดโพกลางนาง่วนะครับวันพฤหัสไปเจอกันที่ โรงพักบ้านกลางนะครับโรงพักบ้านกลางนะครับแล้วก็วัน ศุกร์นะครับก็ไปที่กกทรนะฮะสามแยกกกทรแล้วก็วันเสาร์ไปเจอที่ท่าขามนะครับท่าขามวัดท่าขามนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ไปที่บ้านล่องบงนะฮะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์อะไรครับ
0629419840 ค่ะ
นะครับเบอร์โทรนะฮะสามารถโทรติดต่อได้ประสานงานได้นะครับก็จะมีทั้งหมด3คนนะพี่น้องนะครับสลับกันเดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายน้องชายนะครับคุณโจ้ลงอีกทีนึงนะครับวันนี้เอาแค่พี่สาวก่อนนะฮะนะครับ ก็เนี่ยนะฮะขายไข่ สดนะฮะทั้งปีกแล้วก็ส่งเมื่อเช้านี้เอาไปส่งที่ร้าน อาหารตามสั่งที่สามแยกกกทรนะครับนะฮะ
สามแยกกกท
น่าจะประมาณ10กว่าแผงได้นะฮะ คือสั่งเยอะเราก็จะ ส่งให้นะครับจะเยอะขนาดไหนมีออเดอร์มาก่อนนี่สามารถนัดรับได้นะฮะตามวันนัดเลยนะครับ สามารถโทรมาก่อนนะครับจองนะครับจะเอาจำนวนเท่าไหร่นะฮะหรือจะเอาไปเลี้ยงทำบุญนะฮะเลี้ยงเด็กทีเป็น 10-20 แผงเนี่ยนะฮะติดต่อมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดไปให้นะครับแล้วก็ถ้าเยอะจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมีบริการส่งนะฮะอันนี้ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วนะครับก็ขอฝากไว้นะครับนะฮะแล้วพบกันนะครับ